ของความประทับใจนะครับ บ่าวโบ้เองเห็นภาพนี้แล้วบ่าวโบ้ยิ้มเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือประเทศไทยท่านผู้ชมครับ โอ้โห บ่น่าเชื่อเลยนะครับ ประเทศไทยจะสร้างแหล่งท่องเที่ยวที่บอกได้เลยว่าสวย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำบายดีนะครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีเดือนสิงหาคมเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ เริ่มต้นของต้นเดือนสิงหาคม เดือน 8 ปี พ.ศ. 2567 นั่นเองครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะครับ บ่าวโบ้มาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่คือห้างไอคอนสยามครับพี่น้องครับ
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่าน ไทย รังสรรค์การ
บรรยากาศแห่งความตื่นเต้นครับพี่น้องครับ นะครับ บนนี้นะพี่น้องเอ๋ยนะครับ นี่คือห้างไอคอนสยาม ห้างไอคอนที่มีแต่ความงาม อีกหนึ่งสถานที่ของเมืองไทย หรือว่าแลนด์มาร์คที่สำคัญของประเทศไทย เป็นจุดท่องเที่ยวที่จะบอกกันเลยว่านะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่ฮอตฮิตอย่างหลายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าถามว่าประเทศไทยนะฮะ จุดนี้นะครับ บ่มีไผสิบ่ฮู้นะครับ คนทั่วโลกต่างก็อยากจะมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ สังเกตเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวนะฮะ นั่งกับพื้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ แสดงถึงความสะอาดนะครับพี่น้องครับ ความสะอาดของพื้นนะครับ นะฮะ ขนาดพื้นนะครับ ฝรั่งต่างชาติเพิ่นยังนั่งนะครับ ได้ความเชื่อใจนะครับ ได้ความมั่นใจของความสะอาดเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอา บ่เชื่อบ่าวโบ้นะครับ เบิ่งเอาเด้อ ถ้าบ่เชื่อนะครับ
Water show with the combination of light, color, sound, and multimedia, which is the longest in Southeast Asia.
ก่อนหน้าหรือว่าหลายๆ คลิปบ่าวโบ้ก็ถือว่าเคยผ่านกลายไปมา หรือว่าตั้งใจมาจุดๆ นี้เนาะพี่น้องเนาะ มาถ่ายภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับ เบิ่งเอาเตี้ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โห ยิ่งใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบ้เองก็ถือว่าบ่เคยไปหรอกพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เบิ่งกีฬาโอลิมปิกนะฮะ ก็อยากจะบอกว่านักท่องเที่ยวนะครับ คือจั่งเพิ่นมาเชียร์นะฮะ เชียร์กีฬาโอลิมปิกกะบ่ปานเนาะ ว้าว ฝั่งนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ เป็นนักท่องเที่ยวที่กำลังจะมารอนะฮะ เพื่อจะลงเรือนะครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ๋ยนะครับ ประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศที่มีแต่ความศรีวิไลนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีแต่ความงามนะครับ แล้วก็เป็นประเทศไทยเป็นประเทศที่คนทั่วมุมโลกอยากจะมาค้นหานะครับ ว่ามีดีอีหยัง มีดีแบบใดนะครับ มีสถานที่ที่ตื่นตาตื่นใจจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ตลอดเวลาหลายสิบปี โอ้โห นี่ความอีกตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณค่ะ It's our great pleasure to present the
สวยงามมากครับพี่น้องครับ นี่เลยนะครับ นี่คือไทยแลนด์นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เบิ่งภาพบรรยากาศของความประทับใจนะครับ บ่าวโบ้เองเห็นภาพนี้แล้วบ่าวโบ้ยิ้มเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือประเทศไทยท่านผู้ชมครับ โอ้โห บ่น่าเชื่อเลยนะครับ ประเทศไทยจะสร้างแหล่งท่องเที่ยวที่บอกกันเลยว่าสวยงามตื่นตาตื่นใจ ทำให้ ผู้คนต่างชาติหรือว่าผู้คนที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับ โอ้โหเสียงคนเวียดนามนะครับ นักท่องเที่ยวเวียดนามนะครับ นี่แหละคือ ประเทศไทยนะความมีน้ำใจของเมืองไทยนะครับ ฝรั่งต่างชาติชื่นชอบมากเลยครับพี่น้องครับอ๋อ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนะครับ หลายแห่งหลายแห่งนะครับบาโบเองเห็นก็ถือว่า ชื่นใจเนาะพี่น้องเนาะนะฮะอยากจะมาเที่ยวและอยากนำเสนอนะครับนำเสนอในสิ่งดีในเรื่องที่ดีเนาะพี่น้องเนาะสิ่งใดบ่ดีกะบ่นำเสนอนะครับนะฮะอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับถึงความจริงนะครับอ๋อโธ่ จากฝั่งนี้นะครับเราจะมองไปด้านล่างนะครับจะเห็นเรือนะครับเรือที่มีแต่ความสำราญนะครับเรือนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเรือจัดเลี้ยงนะครับ โทษนะครับ การแสดงนะฮะระบำน้ำพุนะครับที่สวยงามตื่นตาตื่นใจก็จบลงไปนะครับก็จะเป็น อีกหนึ่งบรรยากาศของ ความตื่นตาตื่นใจภายในห้างนะครับจะมีการแสดงนะครับแล้วก็จะมี น้ำตกนะฮะที่ตกจาก บนดาดฟ้านะฮะ ว้าวพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่เลยครับสิ่งที่บ่าวโบ้อยากนำเสนอนะครับนี่เลยครับชาวต่างชาตินั่งกับพื้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แสดงถึงความสะอาดนะครับที่บาโบเกริ่นไปก่อนหนานะครับ ว้าว จากมุมนี้นะครับด้านล่างเดี๋ยวบาโบจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรับชมความตื่นตาตื่นใจอีก หนึ่งสถานที่นะฮะจากมุมสูงๆนะครับ บนชั้น 7 ของ ห้างไอคอนสยามครับพี่น้องครับอ้าวตามบ่าวโบไปเลยกันแล้วกันครับพี่น้องครับ โอ้โห บรรยากาศภายด้านในนะครับพี่น้องครับโอ้โหงามดังทองคำ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะฟังนี่นะครับ สุดยอดเลยครับป๊าดห้างแทบแตกนะฮะนี่คือห้างแทบแตกของจริงครับพี่น้องครับ ของกินอาหารมีหลากหลายนะพี่น้องเอ้ยนะฮะอาหารแห้งนะครับแล้วก็อาหาร คาวหวาน ไปก่อนหน้านะฮะ จะมองเห็นน้ำตกนะฮะ น้ำตกที่ตกจากฟ้านะครับพี่น้องครับ เป็นความชุ่มฉ่ำนะครับ เปรียบเหมือนน้ำตกที่โปรยปรายจากสรวงสวรรค์นะครับ เป็นน้ำตกแปรอักษรนะครับ น้ำตกมัลติมีเดียนะครับพี่น้องครับ ว้าว อีกจุดมุมหนึ่งนะครับ ที่บ่าวโบ้จะเดินทางออกมาเผยความงามของสิ่งนี้พี่น้องเอ๋ยนะ ว้าว ฝั่งนี้เลยพี่น้องนะครับ ฝั่งที่มีแต่ความงามนะครับ จุดนี้นะครับ ชั้น 7 ของห้างไอคอนสยามครับพี่น้องครับ ว้าว สิ่งที่ตื่นตาตื่นใจนะครับ สิ่งที่บ่าวโบ้อยากนำเสนอนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวโบ้ถ่ายทำนะครับ ช่วงต้นเดือนนะฮะ ต้นเดือนสิงหาคมนะครับ หรือว่าเดือน 8 นั่นเอง ปี พ.ศ. 2567 เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว โอ้โห มาเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มาเที่ยวประเทศไทยจะมองไปจะเห็นสะพานตากสินนะครับพี่น้องครับ และกะสิมองเห็นด้านล่างพร้อมเด้พี่น้อง เป็นความงามความตื่นตาที่บ่าวโบ้ภูมิใจนำเสนอ โอ้โห นี่เลยครับพี่น้องครับ นี่เลย เมื่อมาเที่ยวประเทศไทย เมื่อมาเที่ยวเมืองไทยนะ คุ้มแน่นอน บอกเลยว่านี่ครับ เอ้า จะมองเห็นฝั่งนี้เหมือนดวงจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ เหมือนดวงจันทร์นะครับ ว้าว สวยงามครับพี่น้องครับ สวยงามแฮงนะครับ โอ้โห พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยนะครับ เห็นโดยสายตาบอกเลยว่า งาม งามแฮงพี่น้องเอ๋ยเนี่ย สีวิไลแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด จากมุมด้านล่างที่ว่าตื่นตานะครับ เดี๋ยวขึ้นมาด้านบนชั้น 7 กะงามสีวิไล ขึ้นมาสัมผัสเห็นด้วยสายตาตัวเอง แฮ่งงามจับใจ นี่แหละคือประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบ้เองก็อยากให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นคือจั่งบ่าวโบ้เองเด้เนาะนะฮะ อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ ได้มาสัมผัสคือจั่งบ่าวโบ้นะฮะ ฝากต้อนคลิปวิดีโอนี้ไปนะครับ ไปทางต่างจังหวัดของประเทศไทยนะครับ ไปทางฝั่งลาวเฮานำแน่ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนำ บ่าวโบ้มาแล้วเด้อ มาเห็นความศรีวิไล มาเห็นเมืองไทย งามแฮง งามหลาย โอ้โห จุดนี้ก็มีสาวงามนะครับ มองออกไปทะลุด้านหน้า โอ้โห แฮงงามพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โห จะเห็นเรือนะฮะ เรือจัดเรียงนะฮะ ที่ล่องบนหน้าน้ำเจ้าพระยา หน้าน้ำที่เป็นสายเลือดใหญ่ของเมืองไทยนะครับ บ่น่าเชื่อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ประเทศไทยจะมีแนวคิดที่สร้างสายน้ำนะครับ เจ้าพระยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อย่างที่เพิ่นเกริ่นไปก่อนหน้า อย่างที่หลายๆคนบอกว่า โอ้โห ประเทศไทยบ่จำเป็นจะต้องขายทรัพยากรนะฮะของแผ่นดินนะฮะ หรือว่าขายทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ตัวเองนะครับ เพียงแค่ขายวิวแม่น้ำเจ้าพระยาก็ โอ้โห กินทั้งชาติก็บ่เบิดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะครับ เห็นบ่ เห็นบ่นะครับ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ๋ย สวยงามหลาย สวยงามหลาย สวยงามแฮง สวยงามแฮง โอ้โห ความสวยงามของเมืองไทย ความศรีวิไลเนาะพี่น้องเอ๋ยนะครับ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะไปเก็บภาพบรรยากาศด้านล่างให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกเทื่อหนึ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นภาพความงามศรีวิไลของเมืองไทยท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ มาเยือนเมืองไทยอย่าลืมเลยนะฮะ ถ้ามาเที่ยวนะฮะ ห้างไอคอนสยามอย่าลืมอย่าพลาดนะฮะ ชั้นที่ 7 นะฮะ แล้วก็จะมีชั้นที่ 2 เนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นสวนนะฮะ นี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ไอคอนพาร์คเนาะพี่น้องเนาะ ด้านล่างนะฮะ ตรงแอปเปิลสโตร์นะฮะ นี่เลยนะฮะ บ่าวโบ้เองก็นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพียงเท่านี้ก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะ อย่าลืมอย่าพลาดนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มาเที่ยวประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ มาที่นี่จะถูกใจเป็นแท้อย่างแน่นอนนะฮะ สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้ลาท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะ ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้สำบายดี สวัสดีครับ ว้าว สวยงามแฮง สวยงามแฮง สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ๋ย ว้าว